สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เอาเหรียญที่น่าสะสมนะคะ เหรียญแปลกสวยๆมาให้ชมหนึ่งเหรียญนานๆเจอนะคะ เหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะคะ ที่ระลึกประธานาธิบดีอับราฮัมลินคอล์นนะคะ เหรียญนี้ จะบรรยายถึงนะคะ บรรยายถึงช่วงสำคัญในชีวิตของอับราฮัมลินคอล์นนะคะ เป็นเหรียญใหญ่นะคะ อันนี้ความหนานะคะ ขอบเขานะคะ ขอบเรียบนะคะ เนื้อทองแดงสวยมากนะคะ ด้านหลังจะระบุข้อความเกี่ยวกับช่วงเวลาสำคัญในชีวิตของลินคอล์นเอาไว้นะคะ ทั้งการเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกานะคะ ในวันที่ สี่ มีนาคม หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ ทั้งวาระที่สอง สี่ มีนาคม หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า และการถูกลอบสังหารในวันที่ สิบสี่ เมษายน หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า นะคะ เหรียญนี้ผลิตโดยโรงกษาปฟิลาเดลเฟียนะคะ ค่ะ มีจำหน่ายนะคะในขนาดนะคะ หนึ่ง ถึงห้า นะ และขนาด สิบหก นิ้ว ขนาด สาม นิ้วนะคะ ด้านหลังนะคะ จะเป็นรูปนะคะ มีเหมือนพวงมาลัยนะคะ อยู่บนเหรียญนะคะ มีลายกิ่งสนและซีดาล้อมรอบนะคะ ล้อมรอบด้วยงูนะคะ สวยงามมากนะคะ เหรียญที่เอามาให้ชมนะคะ ใช้น้อยมากนะคะ สวยกริบเลยนะคะ เพื่อนๆคงอาจไม่ค่อยได้เจอนะคะ วันนี้เลยเอามาแนะนำให้ชมกันนะคะ ตัวนี้อันนี้ขอบเหรียญนะคะ เรียบนะคะ ด้านหน้าจะเป็นรูปอับราฮัมลินคอล์นนะคะ สวยเนื้อทองแดงเหรียญมีขนาดใหญ่นะคะ ตามภาพเลย ลองหาสะสมดูนะคะ เพื่อนๆหายากและน่าสะสมนะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกนะคะ ประธานาธิบดีอับราอับราฮัมลินคอล์นนะคะ ของสหรัฐอเมริกานะคะ ฝากด้วยนะคะ